เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนาน สายธารประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์
แม่ไพลินหญิงเก่งคนกล้านักบุญปากน้ำโพระเบิดฟอร์มเก่งระดมขุนพลคลังสมองระดับแนวหน้าขับเคลื่อน พัฒนาจ่าวิรัช OUTLET ศูนย์รวมอาหารของฝากนานาชนิดอย่างก้าวกระโดด
แล้วแม่ได้ลูกกินกับอะไรเนี่ยแม่ไม่เห็นเอาผักอะไรมาให้ลูกเลยนั้นแม่ไม่เป็นไรเอาแคบหมูแทนนะแม่นะอันนี้ใช่ป่ะรสดั้งเดิม
อันนั้นรสบาร์บีคิว
เอาบาร์บีคิวลูกขอรสดั้งเดิมนะ นี่ก็ อืม
ก็ทานไม่หมดเลย
อร่อย อืม อืม อืมอร่อย เผื่อพูดใต้จริงๆเป็นนครสวรรค์นะ
ค่ะ
กินน้ำพริกตัวแจ่ว อันแจ่วบองไปก่อนทรงเครื่องอร่อยมากปลาร้าทรงเครื่องสมุนไพรสั่งซื้อกันได้นะคะ
บอง เครื่องสมุนไพร
ครับสั่งซื้อได้ที่TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชนะครับ
อร่อยแท้แน่นอนแม่มานั่งบอกเองตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ของฝากรายใหญ่จากนครสวรรค์ เรามีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำพริกของจ่าวิรัชหรือน้ำปลาร้าจ่าวิรัชแต่ละเมนูที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะรับรู้ถึงความแซ่บความนัว ความอร่อย ซึ่งเราขอแนะนำตัวสินค้าขายดีของร้าน คือแจ่วบองทรงเครื่องฝาส้ม และปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลือง ซึ่งลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าใครต้องการเมนูอื่นๆ อย่างน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรก ร้านเราก็จัดให้ ทั้งน้ำพริกเผากุ้ง เผาแมงดา เผาผัดหมู หรือนรกปลาย่าง นรกปลาร้าและนรกแมงดาเราก็มี แต่ ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด